มาอีกรอบนะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้ามาครึ่งชั่วโมง เราจะไลฟ์วันละชั่วโมงเนาะเมื่อเช้าได้มาครึ่ง วันนี้ก็จะเอาอีกครึ่ง ได้ครบ1 ชั่วโมงนะจ๊ะ นกน้อยคอยบินสู่เวหา สวัสดีค่ะ1 ล้านคนดู ใครเนาะมาคนแรก สวัสดีจ้า เอาหาย สวัสดีเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ พูดคุยทักทายกันได้จ้า ดมยาก่อน ยาดม ยาดม ยาดมอยู่ไหน ดีจังเลยนกเขาบินเนาะ โอ้โห บางทีบางครั้งบางคน <coughs> คนก็อยากจะบินเหมือนนก ก็หาอุปกรณ์ในการมาทำให้ตัวเองบินได้ แบบเครื่องร่อนเนาะเครื่องร่อนก็ใส่ได้ <coughs> ขอบคุณค่ะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้เงียบเหงาวังเวงนะน่ากลัวนะ ความเงียบมันน่ากลัวนะคะ มันจะขาวๆไปหมดนะทุกคนมันจะเห็นปลาไม่ค่อยชัดนะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ แต่ท้องฟ้าที่ขาวๆเราก็จะเห็นปลาเป็นอย่างเงี้ย มันแก้วมังกร เยอะเลยนะทุกคน ปลาเยอะเยอะ แม่นหมด เว้าไทยบ่พอเบิดดอกมาหาอีสานคือเก่าแหละ เว้าไทยบ่ค่อยแข็งแรงปานใด ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ แล้วเดี๋ยวนี้ทำไมไม่เห็นเจ้าเสือ เสียงก็ไม่ได้ยินเสือไปไหน
ค้นหาก็สำเร็จ
มีคนดูไหมอะ
ไม่มี
บ้านใหญ่เหรอ มีเท่าไหร่อะ
16 คน
โอ้โหมันก็เยอะอยู่
ไม่ยอดดูจำนวนสูงสุด3 คน
อ๋อ
ร่วมไง14 นาทีหัน16 คน 16 วิว
ของหนูก็ไม่เยอะนะ พี่ดูดิมี13
ไปนอนดีกว่า
เออหนูก็ว่างั้นแหละ
เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์เย็บผ้า
สวัสดีค่ะแฟกาแฟ โอ้ยไลฟ์มา8 นาที มี1คอมเมนต์นะคะขอบคุณค่ะกาแฟ
อันนี้ใกล้ถึงชั่วโมงแล้วเอาให้ถึงชั่วโมงก่อน แค่ยังพอมี
อืม ขอบคุณมากนะกาแฟขอบคุณมาก เงียบเงียบวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร บ้านไหนก็เงียบ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานน่ะบ้านพี่ยังพอมีอยู่ โอ้เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้กินกาแฟกระป๋อง เดินไปซื้อกาแฟรถเข็นนั่นแหละเขายังไม่ได้เข้ามา เราออกไปเช้าเกิน ก็เลยได้กาแฟกระป๋องมากิน ไม่อร่อย ไม่ถูกใจ <laughs> เราติดรสชาติกาแฟเนสกาแฟกาแฟชงแล้วอะ ใส่น้ำแข็งเย็นๆนะ ไปซื้อกาแฟกระป๋องมาไม่ถูกใจ ไม่อร่อย หนาวยังน้อที่บ้าน ที่กรุงเทพก็ อากาศจะเย็นๆหน่อยนึง เวลาลมพัดมานะก็จะเย็นๆ กาแฟสองแก้ว เป็กแฟเป็กแฟ เย็นๆครับอ๋อเหมือนกันเลย กรุงเทพก็เหมือนกัน เมื่อคืนนี้นอนสบายเลยห่มผ้า โอ้โหดู กลุ่มนู้นน่ะพี่แมวปลา เยอะจัง กลุ่มนี้ก็เยอะนะ เยอะเยอะ แต่มันเห็นภาพไม่สวยอ่ะเราจะถ่ายคลิปก็ถ่ายไม่ได้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนาะ ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันยุบยิบยุบยิบ เป็นน้ำน้ำป่ะเจน้ำไหลไหม หรือเป็นแสงอย่างเงี้ยนะ
แสงไม่พอ แสงไม่พอ
มันก็จะเป็นยุบยิบยุบยิบอย่างเงี้ย จะไลฟ์สักครึ่งชั่วโมง ถ่ายคลิปก็ไม่สวย
ไปดีกว่า เปิดไลฟ์ไปด้วย เดินเข้าบ้าน
ปลาก็
ปลาหมอคางดำไม่ชัดเราไปดูปลาในอ่าง
อวยกล้องไปทางโน้นนะอย่าอวยมาหาโน้นนะดู นั่ง
ผู้งามยันกล่อง
ผู้งามยานกล่องบอมันจะอันนี้มันจะไหลใส่กัน <laughs> ปลาหายหมดเลยเจ๊แมว
เข้าบ้านดีกว่า
ขอบคุณนะคะกาแฟ เดี๋ยวก็ลงนะคะ อยู่ไม่ไหวเนาะ อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรออยู่คนเดียว เลาะต่อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกาแฟค่ะขอบคุณหลายๆเลาะเลาะจะให้กำลังใจเพื่อนๆเนาะ กาแฟไม่ได้ทำช่องใช่ไหม ถ้าทำช่องบอกเด้อ เลาะเลาะเลาะ เอา15 นาทีดีกว่าไม่มีช่องครับโอเคค่ะ เพื่อนน้อยเอา15 นาทีพอนะ ไม่แน่หรอกตอนเย็นอีกรอบนึง มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ทะลุเป้าหมายที่เราวางไว้ <laughs> มันไม่ถึงเป้านะพูดถึงมันไม่ถึงเป้านะอาจจะ ไลฟ์อีกตอนเย็นนะดูปลาก่อน ถ้ามีปลาเราก็จะไลฟ์อีกนะตอนเย็นนะ ฟ้ามันขาวไป เราก็จะเห็นปลาไม่ค่อยชัด ปลามันเยอะอยู่นะ ปลาเยอะแต่ว่ามันขาวไป เห็นปลาลิบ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  <laughs> รอเรือพายมา เดี๋ยวก็ลงแล้วนะ อีก2 นาทีนะคะ ขอบคุณกาแฟ
แปลกใจว่าไอ้ตัวใหญ่ๆมันไปไหนทำไมมีแต่ตัวเล็ก
<laughs> มีแต่ตัวเล็กๆเนาะ
เออแล้วตัวใหญ่ๆมันไปไหนหมดอ่ะ แปลก
โดนจับไปแล้วมั้ง เจก็พายเรือ รอเรือ พายไป แอบถ่ายแอบถ่ายแอบถ่าย แอบถ่ายแล้วเอากล้องแอบแอบไป <laughs> แอบถ่ายนะทุกคนนี่คือการแอบถ่ายนะ ไม่ใช่นะคะทุกคนนี่คือ FC เราเองนะรู้จักกันนะคะ ถ่ายได้ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ว่าอะไร ถ่ายคลิปเขาได้ทุกคนเขาไม่ว่าอะไร FC นะคะ ขอบคุณนะคะ20 ล้านดวงใจนะคะ ฟ้ามันขาว เราก็จะเห็นปลาไม่ชัด ถ้าเป็นเงาอย่างเงี้ยยังเห็นปลาอยู่นะ ถ้ามาจุดอย่างเงี้ย แทบจะไม่เห็นเลยนะ ขาวเกิน เราก็จะถ่ายตรงเงาเนี่ยเงาตึก ทุกคนปลาเต็มเลยนะดูสิ นู่นน่ะเป็นจุดๆน่ะเต็มเลย ปลาหมดเลยนะ bye bye จ้ากาแฟขอบคุณมากๆพี่แตนก็ว่าจะให้มันครบ ครึ่งชั่วโมงเลยเนาะ ไลฟ์ให้ครบหนึ่งครึ่งชั่วโมง ขอบคุณมากๆนะเลาะระวังนะน้ำมันหมดนะเติมน้ำมันไว้ด้วยเด้อ หาเลาะน่ะ คุณราตรี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณราตรี จะเป็นปลาหมอคางดำนะคะทุกคนนู่นนะ จะเป็นจุดๆขาวๆเด้อใช่หมดเลยนะคะ ปลาหมอคางดำนะคะอยู่คลองบางมดค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆบ้านจ้านะคะจากคุณราตรีนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี่เขาก็จะเป็นศูนย์รถยนต์ ก็น่าจะล้างรถหรือเปล่า ศูนย์รถยนต์นะคะ นี่นะคะทุกคน จะเป็นศูนย์รถยนต์นะคะ ด้านหน้านี่จะเป็น ถนนพระรามสอง ด้านตึกเนี่ยด้านหน้าตึกเนี่ยจะเป็นถนนพระรามสองนะ เนี่ยสะพานที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะทุกคน สะพานถนนพระรามสองกำลังก่อสร้าง เรียกสะพานยกระดับหรือเปล่า เนี่ย สะพาน กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ อีกนานอ่ะอีกนาน นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะด้านหลัง ตึกตรงนี้นะด้านหลัง ศูนย์รถยนต์นะคะ จะเป็นคลองบางมด คลองบางมดเนี่ยคลองเนี่ยจะไปลอดใต้สะพานถนนพระรามสองนะ สวัสดีค่ะพี่ตัวเล็ก ปลาก็ยังเยอะนะคะทุกคนแต่ว่า มัน แสงมันไม่ได้เนาะ ก็จะเห็นปลาเป็นจุดๆอย่างเงี้ย ปลาจะเป็นจุดๆเลย เอาเจ๊เฮาสิลงอยู่ครบครึ่งชั่วโมงก่อน ครบครึ่งชั่วโมงก่อนเราถึงจะลง ตอนนี้เราไม่ลงหรอก จ้างให้ก็ไม่ลง จ้างเราดิ <laughs> จ้างให้ก็ไม่ลง ดูปลามันเห็นปลาไม่ชัดทุกคนดู ปลาก็เยอะเยอะ แต่ว่ามันขาวไปอ่ะ เห็นปลาไม่ชัด เราดูวิวดีกว่า เดี๋ยวก็ลงแล้วเนาะทุกคนเนาะ ดู ขากล้องพี่แมว ขากล้องพี่แมวแกไม่เอาไป แกบอกขี้เกียจยกไปยกมาว่าตั้งไว้นี่เลย เป็นไรวันนี้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เมื่อเช้าไอเนี่ยปลามันกระจายมันไม่สวยพี่ตัวเล็กก็เลยลงเราไปหาซื้อกาแฟมากินก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยมาขึ้นใหม่อีกรอบนึงปลามันก็เป็นอย่างเงี้ย ก็กระจายอยู่อย่างเงี้ย ก็เลยขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย เผลอๆนะตอนเย็นมีไลฟ์อีกนะ มันไม่ได้ตามเป้าเล็ก แล้วกะว่าเนี่ย กี่วิวกี่วิวอะไรอย่างเงี้ยพอลงไลฟ์ปุ๊บมันไม่ได้วิวตามที่เราต้องการเราก็เลยไลฟ์ให้มันครบวิวที่กะไว้ทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย เนี่ยปลามันไม่สวยพี่แมวแกก็ไปแล้วพี่แมวแกก็หนีแล้ว แกบอกจะถ่ายคลิปก็ไม่สวย จะไลฟ์สดภาพก็ไม่สวยว่างั้นนะ แกก็เลยลงไลฟ์แล้วพี่แมวอ่ะ บางทีเราก็อยากจะมีภาพสวยๆให้เพื่อนดูเนาะ แต่เมื่อภาพมันเป็นอย่างเงี้ย เราก็เลย ลงไลฟ์ดีกว่า นี่ก็จะเอาแค่ครึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ย ถ้าวันไหนภาพสวยๆ เราก็จะ ไลฟ์นานๆหน่อย แต่เนี่ยดูสิพี่ตัวเล็กเอ้ย มันกระจายอย่างเงี้ย แล้วมันก็ ขาวไปหมดอย่างเงี้ย มันดูแล้วมันไม่นั่น มันไม่โอเคอะ จอดอยู่กำลังจะพิมพ์ลงแล้วว่างั้น ปลามันเยอะนะดูสิ ปลากระจายเต็มคลองเลยนะพี่ แต่มันไม่รวมตัวให้เราเห็นแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อีก8 นาทีก็จะลงแล้วเนี่ย ดูภาพมันไม่สวย <coughs> ขอบคุณนะคะ 18 ล้านดวงใจนะคะ อีก7 นาที ดีนะเมื่อ <coughs> วานนี้เราถ่ายคลิป ช็อตไว้เยอะอยู่ ก็จะได้เอามาลง ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเหลือแค่ 3-4 คลิปเองมั้งคลิปช็อต ที่ถ่ายไว้เมื่อวานเนี่ย พี่ตัวเล็กเดี๋ยวลงแล้วดีกว่าเนาะ เพื่อนดูน้อยมากเลย ขอบคุณนะพี่ตัวเล็กขอบคุณกาแฟนะคะ กำลังจะลงเน็ตหมุน ไม่เป็นไรหมุนก็หมุนเถอะลงแล้วนะพี่ตัวเล็ก